อุ้ยมือใครสีม่วงม่วง
มีปัญหาโทรศัพท์ค้างอยู่ใช่ไหมอ่ะ
เออเออเออใช่แล้วครับพี่คอสตูมแมนพอจะแนะนำผมหน่อยได้ไหมครับ
เออลักษณะเนี่ยสงสัยยังไม่เคยโหลดแอป Nox Booster มาใช้แน่ๆเลย
ฮะแอป Nox Booster มันคือแอปอะไรล่ะครับพี่
ก็เป็นแอปที่ใช้เพื่อประสิทธิภาพให้โทรศัพท์ของนายเร็วขึ้นยังไงแล้ว
ฮะช่วยยังไงบ้างล่ะครับอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับพี่
พี่ลำบอยเล่าให้กระต่ายฟังหน่อยสิว่าแอป Nox Booster เนี่ยดียังไง
ได้เลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ว่าขอร้องเป็นเพลงให้ฟังแล้วกันนะ พูดถึงเรื่องโทรศัพท์ของนายที่ชอบค้างสาเหตุก็เป็นเพราะว่านายไม่ได้ล้างไฟขยะที่มีในเครื่องอยู่เป็นล้านแถมไวรัสก็ยังมีเยอะกว่าฝูงช้าง
Nox Booster
boost แรมให้เครื่องรวดเร็วทันใจเปิดแอปอะไรก็ง่ายและลื่นไหล
Nox Booster
boost เกมในเครื่องให้แรงกว่าใครไม่กระตุกและไม่ค้างตอนเคลื่อนไหว
Nox Booster
ล้างไฟขยะสแกนไวรัสลดความร้อน ซี พี ยู ให้เครื่องเราปลอดภัย
Nox Booster
แอปเจ๋งและดีแบบ นี้รีบไปโหลดก่อนใครโหลดเลย
Nox Boost Boost Boost
Nox Booster
Nox Booster
โหลดได้ที่ Google Play Store หรือจากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ Nox Booster Boost เครื่องให้เร็ว Boost เกมให้แรง แอปดีๆแบบนี้อย่าลืมรีวิว ห้า ดาวกันด้วยนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel นะครับและอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับสวัสดีครับสวัสดีวันอาทิตย์แบบนี้ครับน้องๆครับโอ้โหนะฮะเปิดคลิปมาวันนี้นะครับน้องๆหลายคนงงนะฮะพี่สมบอยนะครับเลือก map อะไรมาเล่นนะฮะในวันนี้นะฮะก็นะฮะหลังจากที่พี่สมบอยนะครับห่างหายจากวงการ Garry's Mod นะฮะ Trevor Henderson ไปช่วงหนึ่งนะฮะก็เรียกได้ว่านะครับช่วงนั้นเนี่ยก็มีตัวละครที่เข้ามาเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับหนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นตัวละครที่น้องๆนะฮะขอกันเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับโอ้โหนี่นะฮะอยู่ด้านหลังนู่นแล้วเลยครับน้องๆหลายคนน่าจะพอรู้แล้วนะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับวันนี้พี่สมบัติจะรีวิวตัวอะไรนะครับตามมาดูกันเลย ไปฮะวันนี้พี่สบอยนะครับเลือกด่านที่ดูมีความเอ่อเป็นเทคโนโลยีนิดนึงนะฮะเพราะว่าตัวละครที่พี่สบอยจะรีวิวในวันนี้นะครับก็คือ Mecha Cartoon Cat นั่นเองโอ้โหนี่ครับ Mecha Cartoon Cat นะฮะหรือว่าพี่ Cartoon Cat ในเวอร์ชั่นหุ่นยนต์ของเรานั่นเองนะครับโอ้โหนี่นะฮะดูพี่ Cartoon Cat เรานะครับกลายร่างไปไกลกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Mecha Cartoon Cat เรานะครับก็มีมาให้เลือกกันถึงสองเวอร์ชั่นด้วยกันนะครับเวอร์ชั่นธรรมดาแบบนี้นะฮะส่วนอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะเป็นเวอร์ชั่นเกรี้ยวกราดนะครับ Enrage นะฮะจะเป็นยังไง เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้อะไร โอ้โหเดี๋ยวนะฮะแค่กดเสกมาเมื่อกี้พี่สมบอยถึงกับกระเด็นเลยแหละครับเอ๊ะเดี๋ยวนะฮะขออีกทีหนึ่งนะฮะต้องอยู่ไกลๆหน่อย โอ้นี่นะฮะ พอเขาเขาออกมาใหม่ๆนี่จะมีระเบิดออกมารอบลำตัวนะครับ โอ้โหนี่ฮะแล้วดวงตาของ Cartoon Cat เวอร์ชันนี้นะฮะจะมีความแดงกว่านะฮะนี่ฮะสำหรับ Mega Cartoon Cat เรานี่นะครับก็มีเลือดอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เอช พี นะครับทั้งสองเวอร์ชันเลยนะฮะเสกมานี่ก็มีการพูดด้วยนะว่าสวัสดีเจ้ามนุษย์โลกนะฮะเตรียมตัวตายได้แล้วโอ้โหนะฮะดูท่าทางจะโหดเอาเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยเอาละครับเดี๋ยวทีนี้นะฮะพี่สบอยจะลองเข้าไปสิงร่างของเจ้า Mega Cartoon Cat ดูนะฮะว่าจะ เห็นแอนิเมชันอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างนะฮะอ่ะมาแล้วนะครับนี่ครับว้าวจากแมวสมบอยนะครับกลายเป็นแมว Mega Cartoon Cat ไปแล้วนะฮะ โอ้นี่ฮะเวลาเดินมีเสียงแบบหุ่นยนต์ด้วยนะฮะกดคลิกซ้ายไปครับ ควร อะไรครับนี่ โอ้โหนี่ครับเป็นการใช้โอ้เดี๋ยวนะมีมือขวาตบก็มี เมื่อกี้นะฮะเหมือนจะมีท่าที่ใช้หนวดแหลมๆที่อยู่ด้านหลังนะครับทำการพุ่งโจมตีอ่าไม่ใช่พุ่งโจมตีทิ่มศัตรูเข้าไปนะฮะโอ้เราอาจจะได้เห็นกันหรือยัง โอ้มีตบซ้ายตบขวาด้วยอ่ะนี่ครับโอ้โหใช้หนวดแหลมนะครับในการทิ่มแทงศัตรูเข้าไปอ่าครับคลิกขวาครับโอ้เป็นการใช้ปืน นี่ฮะ โอ้โหนี่มันปืนอย่างกับล็อกบัสเตอร์ของล็อกแมนเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหนี่ฮะใช้ปืนยิง นี่ฮะมีอาวุธเยอะแยะกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห กด spacebar บินได้ด้วยเหรอครับ นะครับโอ้โหเห็นแล้วน่าตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะครับผมเอาละฮะดูรีวิวเบื้องต้นกันไปแล้วนะครับต่อจากนี้นะครับพี่สบอยขอลองทดสอบนะฮะความแข็งแกร่งของ Mega Cartoon Cat ดูบ้างนะครับว่าจะโหดกันสักขนาดไหนนะครับเดี๋ยวพี่สบอยขอไปเลือกสนามต่อสู้ก่อนนะฮะโอ้โหนี่ฮะมีให้เลือกหลายสนามด้วยกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะนะฮะสนามที่หนึ่งก่อนเลยนี่ครับสนามที่หนึ่งนะฮะอ่าด่านโปเกมอนก็มานะฮะวันนี้นะฮะ เอ่อพี่สบอยจะทดสอบด้วยการ เรียก Cartoon Cat มาก่อนแล้วกันนะฮะว่าเขาเป็นเผ่าเดียวกันหรือเปล่านะครับอ้าวโอ้นี่ครับ Cartoon Cat original ของเรานะฮะได้ เห็นร่างอัปเกรดของตัวเองแล้วนี่นะครับโอ้โหนะดูท่าทางจะชอบใจนะเพราะว่ายิ้มใหญ่เลยนะฮะ <laughs> เอานะครับเดี๋ยวลองปล่อยให้เขาเคลื่อนไหวดูครับว่าจะสู้กันหรือเปล่า ไปครับ อ๋อวิ่งหนีครับ มีการวิ่งหนีมาตั้งท่าดูไกลๆก่อนนะครับ แต่ไม่สู้กันนะฮะ อ่ะนะฮะดู Cartoon Cat จะไม่คุ้นกับร่างนี้ของตัวเองนะครับขออีกทีนึงครับเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไปแอบตีเขา เอ้ย อะไรครับนี่ แล้ว Mega Cartoon Cat เราก็ยังเฉยนะฮะ นี่นะฮะ Cartoon Cat พยายามสอยครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าใช่สายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าก็ดูแล้วนะครับเหมือน Cartoon Cat จะไม่อยากยุ่งนะฮะ โอ้โหนะมีความพิเศษมากเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะ ดูดูแล้วนะครับเหมือนว่า Mega Cartoon Cat นะครับจะไม่โจมตีเผ่าพันธุ์ตัวละครที่เป็นเผ่าพันธุ์การ์ตูนนะฮะทั้งหลายนะฮะว่าจะเป็น Cartoon Cat นะ Cartoon Dog นะฮะเอานะครับโอ้โหในเมื่อไม่สู้กับเผ่าพันธุ์การ์ตูนกันเองนะครับพี่สบอยนะครับขอ เอาใครดีนะฮะด่านที่หนึ่งนะกั Mecha Cartoon Cat จะต้องเจอกับ สุดยอดคนหล่อเท่ประจำช่องของสมบอยนะฮะได้ก็คือพี่คอสตูมแมนนั่นเอ
อ้าวอ้าวอ้าวอย่าเพิ่งโหอย่าเพิ่งโหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ง อ่ะพี่คอสตูมแมนครับทักทายน้องๆหน่อยครับไม่เจอน้องๆนานเลยนะครับ
น้องพอดี โอ้สวัสดีครับน้องๆวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่คอสตูมแมนนะครับจะจัดการเจ้าแมวหุ่นยนต์บ้าคลั่งนั่นให้ดูนะครับนี่นะฮะมันทำเป็นส่งเสียงไซเรนนะฮะน่ารำคาญมากเลยเนาะน้องๆเนาะเดี๋ยวพี่จะจัดการให้ดูครับผม
อ่านะฮะโอ้โหพี่คอสตูมแมนเรานี่นะครับก็เรียกได้ว่ามีความห้าวหาญนะฮะเหมือนเดิมนะครับอ้าวนะพร้อมแล้วนะครับพูดซะเยอะเลยวันนี้นะกว่าจะได้สู้นะครับไปเลยโอ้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 โหพี่คอสตูมแมน โอ้โหโดนพาไปพาไปทัวร์นะฮะ เอาเอาเอา หายไปแล้ว อะไรครับพี่ เดี๋ยวขอทีได้ไหมครับเนี่ย อ่ะ เอาครับนี่ครับโอ้โห รุนแรงมากนะครับ damage ของ Mega Cartoon Cat นะฮะ โอ้โหเรียกได้ว่านะครับ จัดการพี่คอสตูมแมนตกเวทีกันเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับพี่สบอยนะครับขออนุญาตเปลี่ยนด่านนิดนึงนะครับขอไปเป็นด่านที่มันเอ่อ clean clean หน่อยดีกว่านะฮะเพราะว่าด่านเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันมีขอบมีอะไรเยอะนะฮะเวลาพี่ Mega Cartoon Cat เราบินทีนะฮะมักจะไปติดตรงนู้นทีตรงนี้ทีนะฮะทำให้เราไม่สามารถดูการต่อสู้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับเอาละครับรอบนี้นะครับลองให้ Mega Cartoon Cat นะครับเจอกับน้องหนอนสะพานของเราบ้างดีกว่านะครับมาแล้วนะครับน้องหนอนสะพานเปิดหน้าเข้ามาเลยนะครับด้วยความใจกล้านะฮะและ Cartoon Cat ยิงเลเซอร์เข้าไปแบบนี้ครับยังไงครับโอ้น้องหนอนสะพานหนีครับ โอ้โหแต่หนีไม่พ้นนะฮะ เจอปืนเลเซอร์ของ Mecha Cartoon Cat จัดการไปนะครับ น้องหนอนสะพานเราน่าจะบอบบางเกินไปนะฮะลองส่งหูนี่บ้างดีกว่านะ ลองฮอสบ้างครับ เอาครับไปแล้วครับเลื้อยไปแล้วเอายังไงครับลองฮอสเออครับหนีครับ หนีหรือเปล่าครับเอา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  เอาครับเอาฉกไปทีครับฉกและหนีครับ โอ้โหนี่นะฮะ โอ้มีการมีการหวาดกลัวนะฮะ Mecha Cartoon Cat นะครับ โอ้โหและเรียบร้อยเลยทีเดียวนะฮะ ต่อไปนะครับลองให้เจอกับตัวอย่างอ่า Traffic Light Head ดูบ้างดีกว่านะฮะ มาแล้วครับเอาครับเอาตบเข้าไปดีครับ Traffic Light Head กลัวไหม ไม่มีคำว่ากลัวครับและพ่นเลเซอร์กลับมาได้เหมือนกัน เอาแล้วครับโอ้โหคู่นี้ดูท่าทางสนุกเอาเอากลายเป็นว่า เดี๋ยวนะฮะ กลายเป็นว่าเมกากลัวแทนหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ครับถอยไปตั้งหลักนะฮะถอยไปตั้งหลักก่อน เอาครับยิงเข้าไป นะฮะ โอ้ดูเหมือนคู่นี้เขาจะสู้กันนานเหมือนกันนะฮะ และดูเหมือนว่านะครับเลือดของ เอ่อเปรตไฟจราจรนี่ แทบจะลดน้อยมากนะฮะต้านทาน damage ได้ดีมากนะครับ เอาครับโดน damage ไปเต็มๆแบบนี้และเรียบร้อยครับ Traffic Light Head นะฮะจัดการ Mecha Cartoon Cat ไปด้วยท่าพลังแห่งไฟจราจรนะครับโอ้โหเนี่ยฮะถึงกับหายไปเลยทีเดียวนะครับเนี่ย อ่ะนะฮะหุ่นยนต์แบบนี้นะครับลองมาเจอกับรถไฟดูบ้างครับว่าจะเป็นยังไงครับ Thomas the Train เอาครับโอ้โหพยายามจะดันนะครับแต่ดันไม่ไปนะฮะเพราะรถไฟเขาหนักนะครับ อย่างไรครับ ตอนนี้นะครับพยายามพุ่งใส่เข้าไปครับแต่ Thomas the Train บอกว่าล็อกล้อไว้แล้วนะฮะ และยังไงครับตอนนี้ ใครกินใครครับยังมองไม่ออกครับ เอาครับ ใครจะไปก่อนครับรถไฟหรือหุ่นยนต์แมวโอ้โหนี่นะฮะ Mecha Cartoon Cat จัดการไปได้ก่อนนะครับ โอ้โหนะฮะโหดใช้เล่นกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ย อีกตัวหนึ่งนะฮะที่พี่สบอยอยากรู้นะครับว่าถ้า Mecha Cartoon Cat นะครับไปเจอกับชายคนนี้นะฮะจะเป็นยังไงนะฮะนั่นก็คือชายหัวกลับนั่นเองนะครับมาเลย เอา เอา โอ้โหเมกาหายนะครับ เมการ่างข้างนะไม่สามารถนะมาทัดเทียมกับ ชายสุดโหดคนนี้ได้นะครับ แม่เป็นคนที่ โอ พี คนเลยทีเดียวนะครับเนี่ย เอาละโอ้โหวันนี้นะครับทดลองกันไปหลายคู่นะฮะแล้วก็แน่นอนนะการทดลองของเรานะครับก็ได้ดำเนินมาสู่ช่วงพิธีการนะ <laughs> ประจำช่องสมบอยนะฮะนั่นก็คือการที่จะต้องมาเจอกับสุดยอดชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์นั่นเองนะครับแม่นะฮะอยากจะรู้นะครับว่าจระเข้เราจะโดนพาทัวร์หรือเปล่านะครับเสกไกลๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวไม่ทันตั้งหลัก มาเลย ไปครับพี่เคเราโดนบินโฉบไปหนึ่งทีแต่ไม่รู้สึกอะไรครับ ยังไงครับพี่เคผู้ไม่เคยหวั่นเกรงครับ งับเมกาการ์ตูนแคทหายไปในพริบตานะครับ โอ้โหนี่ฮะพี่เคเรานะครับคลิปนี้เรียกได้ว่านะฮะไว้ลายจริงๆนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ เอานะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับสำหรับลำดับสุดท้ายนะครับโอ้โหนี่นะฮะก็ต้องมาเจอกับพิธีการทำความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ประจำช่องของเรานะฮะซึ่งเมื่อวานนะฮะ
หน้าหงายโดนรัวโดนรัวท่านเทพโดนรัวดูเลือดท่านเทพครับ
ท่านเทพเรา โดน day สิบเจ็ดฉีดเลเซอร์ใส่นะฮะ
ลดเป็นน้ำท่านเทพไหวไหม
เลือดลดเป็นน้ำแล้วก็หายกลับสวรรค์ไปก่อนเพื่อนเลยนะครับท่านเทพเรานะโอ้โหเมื่อวานนี่เรียกได้ว่าอายคนดูกันเลยทีเดียวนะครับท่านเทพนะครับเอ้านะฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะนะครับให้เมกาการ์ตูนแคทนะครับมาเจอกันท่านเทพไปเลยนะฮะป้างหนึ่งตัวก่อนดูซิว่าจะสู้กับท่านเทพไหวไหม
ท่านเทพ อ้าว ท่านเทพ
โอ้โห ไม่ไหวนะฮะ ไม่ไหวนะครับ เอ้าสามตัวสี่ห้าตัวไป พุ่งเข้าไปครับรวมพลังกัน รวมพลังกันก็ยังสู้ท่านเทพไม่ไหวนะฮะ ไหวไหม ยังไง โอ้โหท่านเทพเหยียบหายหมดนะฮะ แต่เลือดท่านเทพนี่ก็ลดไปไม่ใช่น้อยเลยนะครับเนี่ย เอาละครับเมกานะฮะต้องขอเรียกพวกไปคนหนึ่งนะฮะนั่นก็คือ เมกาก็อดซิลล่านั่นเองนะครับมาแล้วนะครับเอามาช่วยเมกาการ์ตูนแคทหน่อยครับ มาครับโอ้ยเมกาก็อดซิลล่าพ่นเลเซอร์ใส่มาแบบนี้นะครับ อ้าวท่านเทพท่านเทพท่านเทพอะไรครับท่านเทพ โอ้ยท่านเทพค้าง อ้าปากค้างนะฮะ โอ้แต่เหยียบตายครับท่านเทพเรา เอ้าแล้วเมกาก็อดซิลล่าหายไปตอนไหนครับนี่ โอ้ท่านเทพเราเนี่ยนะฮะแหม่รอบนี้นะครับไม่ยอมเสียหน้ากันเลยทีเดียวนะครับท่านเทพนะครับยังสุดยอดเหมือนเดิมนะครับท่านเทพ เอาละครับก็เรียกได้ว่านะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิวตัวละครใหม่นะฮะอย่างเจ้าเมกาการ์ตูนแคทแบบนี้นะฮะโอ้โหเนี่ยเรียกได้ว่านะครับมีความหล่อเท่ไม่เบานะครับมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะฮะถึงแม้ว่าอาจจะพ่ายแพ้ให้กับตัวละครอีกหลายๆตัวนะครับโอ้โหเนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิวในวันนี้นะครับผมเอานะครับและสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะที่ติดตามช่องสมบอยกันไปโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยแล้วกันนะวันนี้พี่สมบอยขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ